การลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ยังเป็นคำถามที่คาใจสำหรับใครหลายๆคน เนื่องจากการลงทะเบียนดังกล่าวอาจมีปัญหาหรือข้อขัดข้องบางอย่างในเชิงเทคนิค หรือบางคนอาจจะยังไม่ชัวร์ว่าการลงทะเบียนในครั้งนี้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วจะมีวิธีการเช็คอย่างไร ธนาคารกรุงไทยเผยวิธีการทดสอบตรวจสอบการลงทะเบียนว่าสำเร็จหรือไม่ ทำง่ายแค่ สาม ขั้นตอน หนึ่ง ถ้าลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะแสดงเครื่องหมายถูกสีฟ้า สอง ถ้าได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล แจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ แปลว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ สาม เมื่อลงทะเบียนใหม่ หน้าจอจะแสดงผลว่าดำเนินการไม่สำเร็จ แปลว่าเลขบัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือถูกลงทะเบียนสำเร็จ กำลังตรวจสอบข้อมูล หรือให้รอ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งผลกลับ ในกรณีได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล หลังลงทะเบียนสำเร็จล่าช้า เกิดจากการส่งข้อมูลล่าช้าตามการประมวลผลในเชิงปริมาณมาก ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบข้อความหน้าจอของเว็บไซต์ที่ท่านทำรายการ หรือสถานะการลงทะเบียนสำเร็จได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ หรือที่แชทบอท ไลน์ กรุงไทย Connect สวัสดีครับ